ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทย สายเปตองครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สนามนครรังสิตนะครับ จะให้ชมเปตอง รอบที่สี่ที่จะให้ชมนี้ถือว่าเป็นตัวเต็งทั้งคู่ เริ่มงวดเข้ามา ก็เหลือเริ่มทีมแข็งๆขึ้นมาเรื่อยๆจะให้ชมสองทีมนี้ก็ถือว่า ด้วยตัวแข็งแต่อีกทีมหนึ่งจะอ่า เขาเรียกว่าไม่ไม่ค่อยได้ซ้อมในช่วงนี้ครับ ทีมเก้าเก้าสระบุรี แข็ง โดยรวมแล้วทีมเก้าเก้าสระบุรี ถ้าสองตัวนี้มารวมกัน เฮ ลีภูเก็ตกับหมูสระบุรีนี้ค่อนข้างจะกินยาก <laughs> เสี่ยหมีเสี่ยหมีหลุดมือครับ เข้าไปตองลงนี้ เจอหมู เลยสั่นนะ อ่าผมจะให้ดูนะครับว่า สองสองทีมนี้ใครจะ ชนะไปก่อนนะแต่แต่ชนะยังไม่เข้ารอบนะครับแพ้ก็ไม่ได้ตกรอบ นี่เป็นรอบแรก ใช่นะ เหมือนทีมเจสั่งลุยจะได้แต้มก่อนนะ อ่าดูว่า อ่า ค่อนข้างจะ มืดหน่อยนะครับตอนนี้ก็เวลาจะสองทุ่มแล้ว เดี๋ยวจะให้ชม พี่จุ๋มเข้ามาทีมเจสั่งลุยได้แต้มก่อนนะ หมูนี่ตีแม่นลีก็ตีแม่นคนเสื้อแดงก็แม่นครับเคยเห็นเล่นทีหนึ่งแล้วสมัยก่อน ก็เล่นดีมาก จะดู หน้าเขาถูกวางเป็นมือวางอะ ตกเบานิดนึงนะ ผมดูตัวแล้ว ทีมสระบุรีเก้าเก้าน่าจะ ช่วงฟอร์มกำลังดี นะครับพี่จุ๋มเข้ามา พี่จุ๋มเข้าหลุดนะครับแพ้ล่าง พี่จุ๋มเข้าหลุดนะครับด้วยโดยมือเข้าแล้วผมดูแล้วทีมสระบุรีเก้าเก้าน่าจะดีกว่าพี่จุ๋ม ก็ดูต่อดูไปเรื่อยๆ เสี่ยหมีจะเข้านะครับลูกนี้ ดูลูกขับขันนะครับเขาจะเข้าเปลี่ยนเขาเข้าไปตองดีมากนะ นี่คือมือถั่วนะครับ ล่าถั่วระดับเจ็ดหลักมาแล้วนะ นะดูเสี่ยหมีแต่หมูสระบุรีตี คนนี้เคยไปชิงแชมป์โลกมาแล้วครับอดีตทีมชาติไทยนะพูดผิดนะ พี่ลีก็ตีแม่นนะครับลีภูเก็ตผู้หญิง มาดูนะครับ เข้ามาวับ โอ้ยลากแก่นนะอยู่ในโซนด้วยนะ ดูเขาจะดูรัศมีตีว่าจะช็อตไม่ช็อตหรืออะไรประมาณนั้น ถ้า เหลี่ยมเสียเปรียบ เข้าประมาณนั้น เขาดูสองลูกล่าง พี่เดือนเป็นเอกเหรอไม่มีเอกมั้ง
ไม่มีเอ็กเต็มสาย
อ๋อรอรอโน้น
รอคู่พี่นนท์
นี่ครับ ครับ ดูพี่ลีเข้าอ่ะเข้าหรือตีไม่แน่ใจ เข้าอ่ะ โอ้นี่ก็เข้าสวยครับในโซนแต่ไม่เปลี่ยนในโซนนะคุมสอง ตกลงจะให้พี่ลีตีตีรับสาม
ลูกพี่
อ่าดูนะครับ เขาเขาจะลูกตีจอดป๊อกจอดนะครับ น่าจะได้สองแต้มนะลูกที่สามเป็นของพี่จุ๋ม
อาจจะไม่สามมันจะถ้าไม่คา เขาสับสามใบนี่ของเขาทั้งหมดเลยนะ โชคดีที่คา
เสี่ยหมีจะเข้านะลูกนี้ ถ้าคุมไม่เยอะนี่โดนตีแล้วนะครับโอ้โห อย่างนี้เขายังเข้ามาเปลี่ยนอีก นิ่งมาก พี่ดำก็ต้องเข้าแล้ว นั่นไงนั่นไงอ่าไม่ได้แพ้บนแพ้ข้างด้วยครับ <laughs> อันนี้แซวกันนะครับ ต้องเข้าเอาสองเท่านั้น ว่าพี่ดำเข้าดีแล้วยังแพ้พี่หมี <laughs> อืมเข้าไปต้องดีอ่ะ <laughs> ใช่ ดูต่อครับ จุ๋มจะเข้ามา ก็เข้าดีอ่ะพี่จุ๋มเข้าดี ลุงช่างหนามนี้ผมไม่รู้ มาดูลูกเข้าลูกนี้ครับจะคุมดีขนาดไหนหรือจะเปลี่ยนเลย
น้ำไหนลูก
เข้าดีเข้าดีทั้งคู่เลย พี่หมูตีเลยครับปัง อดีตทีมชาติไทยครับ ถึงขนาดนี้แกยังแม่นอยู่เลยครับ ระดับอาวุโสนี่ทีมหมูสระบุรี เหมือนผูกขาดนะครับเขาจะหลุดเข้ามาสี่สี่ตลอดนะส่วนมากเปตอง ทีมสามจะไม่ค่อยเห็นแบ่งเห็นแต่แบ่งสี่เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะมันเด็ก เหตุผลหนึ่งเหตุผลหนึ่งก็นักกีฬามันก็มีแต่รู้จักกันนะครับ บางครั้งเขาก็ดูว่ามือมันก็เหนือกว่ากันไม่เหนือกัน เขาก็เหมือนกับจะแบ่งสี่อะไรประมาณนั้นส่วนมากนะ ก็จะจับถ้วยกันอะไรประมาณ ก็ดูนะครับทีมนี้แข็งทั้งคู่นะ ดูเสี่ยหมีเข้านะครับ เขายังไหลมาถึงเลย
อืมพี่มันไม่พี่ปล่อยเบา
เห็นชัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูพี่หมูสระบุรีตีเป็นคน คนหนึ่งที่ตีเปตองเร็วอะผมไม่พลาดครับลูกนี้ ตีเร็ว ดูนะครับว่าเขาจะให้พี่ลีตีหรือเข้า
ทัวร์ มาราธอนเอ็มทัวร์ ที่ไอ้สนมันเล่นเหรอมั้งอันนี้ เอ็ม
ดูพี่ลีตีหรือเข้า
เอ็มทีพี่จะ
เหมือนตีครับตั้งท่างี้ ซัดจอดโอ้โหนึกว่าจอดครับโดนเหลี่ยมข้างนิดนึง <laughs> แต่พี่ลียังไม่ผิดนะ เห็นตีสองลูกพี่ลีตีครบ ดูลูกเข้านะ นิ่งมาก ดูเซมีเข้าลูกนี้นะ โอ้เขาก็ยังไหลมาเอาได้อะหลุดนิดนึง ในโซนในโซน เกือบจะเปลี่ยนเลยครับ ดูลูกตีลูกนี้ครับจะได้เปรียบหรือไม่อยู่ที่ลูกตีลูกนี้ด้วยนะครับ ดำทอครับตอนนี้ ปังโอ้ยตรงเลยครับ ตอนนี้เหลือ อ่า สองลูกครับ ลูกได้เปรียบอยู่หนึ่งแต่เสียเปรียบในสนามนะ ก็ยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ ถ้าน้าเขาเปลี่ยนได้นี่ก็ ถือได้เปรียบได้เลยเพราะว่าพี่ดำเหลือลูกเดียว ต้องมาลุ้นว่าตีถูกหรือไม่ถูก นะครับนี่ก็เข้าไปตองดีนะครับเคยเห็นเล่นแล้วไม่ถึง พี่ลีแล้วครับตอนนี้ดูเขาจะเรียกตีหรือเข้านะ เพราะว่า คือถ้าตีถูกก็ลุ้นเสียแต้มเดียวหรือได้สองแต้มที่คู่ต่อสู้จะเข้าหลุดตามหรือไม่ แค่สองเก้าสิบเนี่ยผู้หญิงต้องแก่งมาชมเปตองครับ พี่ลีเรียกเข้าครับกะชนตัวเองอืมลอดช่องมาหลุดนะ ตีก็เอาลูกจอบ อ่าอาดอนครับตีลูกนี้ถ้าเกิดช็อตตัวเองก็มีปัญหานะฮะดู ดูนะครับเงาเงาก็เป็นปัญหาหนึ่งของ การตีฮะปั้ง ได้สองอยู่ดีครับเพราะว่าลูกไม่อยู่ในสนาม นี้เจสั่งลุยนำสี่ศูนย์ครับ โอ้ลูกนี้พี่จุ๋มเข้าไม่ดีครับถ้าภาษาเปตอง เข้าลูกนี้เสียเปรียบเปิดหัวมา ดูนะเขาเข้ามาครับ โอ้ เข้าเข้าผมไม่รู้เนี่ยเข้าดีอยู่ แต่สำหรับเขาหลุดพี่จุ๋มจะดูไหนไม่เปลี่ยนครับ ตอนนี้เสียเปรียบลูกหนึ่งเต็มเลยนะครับ อ่าดูเสียหมีนี่เข้าไปตองไม่ค่อยหลุดจุ๋มจะให้ดู หลุดลูกหนึ่งติดมือ ดูลูกเข้าครับ เออ หลุดนะ
ต่อต่อ ยังครับยัง เยอะเยอะ เอา
อ่าลูกนี้เปลี่ยนครับ
ผมบอกยอมแพ้พี่เยอะ มีได้มีเสีย ถ้าอยู่ลูกล่างผมตีแล้วตัดแต้มไปเรื่อยๆ
อ่าดูลูกตีพี่หมูสระบุรีครับ
ตีเสียแต้มไป อืม
ตั้งหลักทำสมาธิใหม่ครับ
ไม่เป็นไรมันมีได้มีเสียก่อน
เดินเข้าวงใหม่
แต่ลูกแรกเขาจะ
ตรงเป๊ะ เข้าตอนนี้เสียหนึ่งแต้ม แต่ถ้าไม่เข้า ตีลูกนั้นจะได้ สองประมาณนั้น พี่ดำต้องเข้า ตั้งรับอย่างเดียวแล้วครับ ทีมเจสั่งลุย นะก็ต้องลุ้นให้อีกฝ่ายตีพลาดซึ่ง ค่อนข้างจะ ยากอยู่จะดูนะครับ พี่หมูเข้ามา โอ้ยอย่างนี้ตีจอดเลยครับ ได้ลูกจอดคาครับ
แต้มเดียวแต้มเดียว
แต้มเดียวอ่ะ ตอนนี้มีโอกาสเสี่ยงจะเสียสามแต้มนะพี่ลียังไม่ออก พี่ดำเข้ามาโดนตีจอดอาจจะเสียสี่ดูนี่ต้องลุ้น ให้อีกฝ่ายตีพลาดด้วย ไม่แหลมเปลี่ยน อาจจะได้เห็นลูกตีสองลูกไล่ฮะ
ตีช็อตลูกขาว
ไม่ไม่แน่หรอกอ้าวได้แล้วหนึ่งครับ เดี๋ยวถ้าเขาตีลูกข้างหรือจะเข้าไม่แน่ใจมันห่างจะดูดูเขาปรึกษานะว่าจะเข้าหรือตีเข้าอ่ะ
โดนนิดโดนนิดขี้งอนอ่ะเหมือนคนขี้งอน
เพราะว่าลูกลูกข้างล่างมันอยู่ตรงกันครับเขาไม่กล้าตี มันมีเสี่ยงการซ้อนน้องทางเงินสวัสดีครับ จะเข้าเอาแต้มที่สองครับอ้าวสอง
เออเฮีย ขี้เหร่หมดเลยสัตว์
ไม่เป็นไรสองเถอะ
เอาง่ายหมดเลย
จะเก่ง
เฮียนั้นอยู่ในกลุ่มหน่อยอันนี้ขี้เหร่หมดแล้ว
สองหรือสามล่ะลูกเนี้ย
สองแต้มครับติดสองไป
อ่าได้สามนะ
สอง
น่าจะได้สามโน่น
คือได้สามเข้าก็ได้สาม
อ๋อสามลูกนู้น
ครับ
ให้ทำงานก่อนสิครับ
ระดับนี้กลับแปดเลย
มีครับ
<laughs> จริงเหรอ
มี
จริง
จริง มันไม่แน่
จะโดนเม็ดหินก็ได้
เอาเอาจริงๆด้วยเอาถึง
ได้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 หนามวิ่งเร็วหนามมันวิ่งเร็วมาก
<laughs> สามต่อห้าแล้ว
โอ้โห
<laughs>
วัวมาเป็นข้อกันแล้วครับ
ถ้าแกตีถูกแกจะใส่ใจร้องใช่ไหม สังเกตดู <laughs> เจ็ดสิบสามแล้วไม่ใช่เหรอจัง นี่ก็ยังแม่นอยู่เนาะเจ็ดสิบสี่แล้ว โคตรแม่นก็ยังแม่นนะ
แท้ครับของแท้
อ่าดูลูกเข้านะครับ ลูกนี้จะบอกว่าหลุดก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันไกลต้องดูลูกเข้าวิจุ่มด้วย เขาก็อยู่ในโซนนะครับระดับฟุตหน่อยๆ เขามีมือตีแค่นี้ไม่มีปัญหา ก็ดูเปตองครับทีม สาม นี่ครับคนนี้เคยไปชิงแชมป์โลกนะอดีตทีมชาติไทย นั่นไงผมบอกว่าลูกแรกที่เปิดหัวมามันก็ไม่ขี้เหร่ พี่จุ๋มต้องเปลี่ยนนะครับทิ้งแล้วฮะ เปตองคู่นี้น่าจะ ชิงกันที่ มือเข้าเปิดหัวคนแรกอะไรประมาณ ว่า ต่างฝ่ายต่าง มีมือตีดีทั้งสองคนสองคนอยู่ในทีม
ให้ผมอยากดูภาพ เดี๋ยวส่งไปที่เลยนะในในกลุ่มอ่ะ
ในกลุ่มนครรังสิตก็มี
พี่มาเซียน
ครับ
พี่พี่ไลฟ์สดให้ผมหน่อยนะส่งเข้าไลน์
ลายนครรังสิตก็ได้ครับ ครับครับ
ที่เราเอาไปเก็บไว้อะ
อืมเจ
ความภาคภูมิใจ
ไม่ผมจะดู
ภาคภูมิใจมากชนะป้าหลาม
ไม่ใช่ประหลาด
ชนะใครอ่ะโอ้พี่ดำ
ฮะ
ชนะพี่ดำ
ไม่ใช่ชนะไม่ใช่พี่ดำ
ใครวะ
ป๋าอะไรนะป๋าที่ตีแบบว่าแรงๆอ่ะป๋าทัน
ลุงทัน ไม่ใช่เรื่องแปลก
ไม่ใช่มันมันชนะแบบ รู้ว่าแกแกชนะเรามารอบนั้นแล้วแกตีจอดจอดจอดอ่ะ
เออเหรอ <laughs> ไปดูเดี๋ยวเหมือนป้าหลามนะแกไปดูคลิปแกเข้ากลับมาเข้าดีเลย
ฝรั่งไปไงกลับแล้ว
เมื่อก่อนแกเหวี่ยงไงแกรู้ว่าแกเหวี่ยงออกข้าง <laughs> แกไปดูคลิปแกรู้แล้ว พี่ดำเหลือหนึ่งรอบนี้มีสิทธิ์ ตีรถเปล่าครับ จะดูนะครับว่าเขาจะ อ่าเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงครับกลัวจะออกเลี่ยงครับ นั่นไงตีรถเปล่าครับ พี่ดำเข้ามาแก้ลูกนี้สวยครับเพราะว่าถ้าไม่ ชิ่งติดแก่นนี้เสียแต้มเยอะด้วยครับ
โอ้แล้วพี่อะคุณพี่ไม่กล้าตีข้าม
อ่าดูครับคะแนนยังสามสี่เหมือนเดิมครับ
ถ้าตีเพเออมันก็สวยเนี่ย
ใครจะได้ไปตัดบนก่อนนะครับสองทีมนี้ ชนะก็แค่ไปรอตัดบนนะครับแพ้ก็ยังไม่ตกรอบ เป็นนัดแรกแต่เป็น รอบที่สี่แล้วนะครับ พี่จุ๋มเข้ามา ลูกนี้ก็ยังหลุดเนี่ยหลุดนิดนึงแต่ก็อยู่ในโซน เปตองคู่นี้น่าจะเฉือนกันที่มือเข้า ก่อนอันดับแรก มือตีนะน่าจะสูสี มาดูนะครับ พี่ดำลอยโอ้โหเสียเปรียบแล้วครับตอนนี้ หนึ่งปล่อยมาสองหนึ่งกินสามถ้าพี่จุ๋มปล่อยออกมานี่คือเสียเปรียบ สองลูกเต็มๆนะ จะดูนะครับพี่ดำต้องตีถูกด้วยจอดด้วยนะครับ อ่าดูนะครับพี่ดำต้องถูกด้วยนะครับ ก็มันจอดห่างมันไม่มีผลแล้วครับลูกนี้ ถ้าไม่มีอะไรพลิก ในเกมนี้แต้มน่าจะอยู่ฝั่งของสระบุรี
ต้องเอาเปรียบไป
เพราะว่า ถ้าตามภาษาเปตองมันมันได้เปรียบแล้วครับสี่คุมสองตอนนี้ นะเขาเข้าโอ้ในโซนอยู่ครับ ตาหมูต้องไม่พลาดด้วยนะครับลูกนี้ แต่ถ้าพลาดลูกจะมาเหลี่ยมเสมอ อ่ะโอ้ยพี่แจ็คเดินพอดีครับเสียจังหวะเดี๋ยวนะครับ ตาหมูลอยมา อ้าวเป็นเรื่องนะครับ จุ่มแซบเอาลูกเข้าเป็นลูกตีซะแล้วลูกตีเป็นลูกเข้าซะแล้ว
จะตีมุมเนี้ยไม่ได้สักมุมเลยวันนี้
อืม
ทรงไม่ได้มุมนี้เลย
ลูกตีเมียสักครู่ภาษาเปตองเขาเรียกตีได้เปรียบ ตีเอาลูกเข้า
มุมไม่มีมุมเลยลูกเรา
ตอนนี้เลยกลายเป็นได้เปรียบสองลูก รวมลูกเข้า พี่จุ๋มปล่อยออกมามันจะเสียเปรียบสามลูกโอ้ยเปลี่ยนได้ด้วยฮะ อ่าถ้าจอดอีกก็เป็นเรื่องนะครับ อาบ ไม่ก็ยังได้เปรียบอยู่ครับ ก็ มือนี้ลูกเข้าพึ่งได้ครับ เขาละเอียดมากฮะเหลือสองต่อสองก็จริงแต่ว่า ที่เขาจะเข้าคือจะแพ็คลูกบนด้วยคอยดูนะครับ เนี่ย
จะเปิดให้ลอยหมด
เขาก็ไม่ได้อ่านลูกเปลี่ยนนะครับเขาจะอ่านว่าจะเอามาแมะลูกบนได้ไงถ้าถ้าอ่านความคิดนะ ถึงขนาดนั่งเข้าแล้วครับหวังผลมากลูกนี้ ว้าหลุด
เรื่องวิ่งเร็วไม่เป็นไรฮะ
<laughs>
สนามมันวิ่งเร็วมาก
เข้าไปต้องไม่เคยหลุดหลุดแล้ว
สนามมันวิ่งเร็ว โอเค
นี่ฮะที่เขาจะทำ
สนามมันวิ่งเร็วมาก
ให้พี่ลีภาพสองลูกเป็นไปไม่ได้ครับ
วิ่งเร็วเลย
อ่าดูนะครับ
ไม่ได้มุมไม่ได้จุดโอ้โห ไปไหน
ตั้งใจเต็มที่เหมือนกันใจลี โอ้ไม่น่าเชื่อหนึ่งเพื่อหนึ่งเท่านั้นเอง สอง
สองสาม
สามเลยครับพอลูกนั้นก็ใช่ฮะ
ก็ดู
ถ้าถ้าตีถูกลูกแรกเมื่อสักครู่จะได้สี่นะครับ อ่าเขาไม่รู้ว่าเขาพลาดได้ยังไงมือแม่นแม่น เล่นเป็นไหมครับ น้องถังเงินเล่นเปตองเป็นหรือเปล่า
เกมหนึ่งอะไรเราชนะสักสองมิลได้มั้ง
อ่าดูนะครับ เขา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 จะตีครับแต่เขารอรอสนามนี้อยู่
ได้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 ให้ได้แต่มันไม่ถึงหรอก ก็ใช่อะสิ
อันนี้ต้องตีครับ เข้าเปลี่ยนมันยากอยู่แล้วอ่ะ อันนี้ถึงจะจอดก็มีการเสี่ยงนะโลกไกลเส้น ดูนะครับปั้งโอ้ทำได้ดีด้วยฮะแต่อาจจะไม่ได้แต้ม <laughs> เพราะลูกมันติดจันนะจันต้องเคลื่อนอยู่แล้ว มาดูพี่หมูสระบุรีครับ มาไม่ออกด้วยตีเอาจันนะลูกมาหาจันด้วยเอาเอาเอาเขาตีลูกเข้าเลยครับตอนนี้ พี่ดำจะสวนนะครับต้องสลับดอกนะครับ ต้องสลับดอกโอ้ยห่างไปหน่อยครับ ห่างไปนิดนึงครับ
ตาไม่ได้ชอบใครตาชอบคนสวย
ตอนนี้ถ้า ดูลูกในมือ ทีมสระบุรีเก้าเก้าเสียเปรียบครึ่งลูกนะถ้านานี่ปล่อยมา นี่ครับ ตอนนี้เหลือ สามต่อสี่ก็จริงครับ พี่จุ๋มต้องเปลี่ยนให้ได้นะครับ เปลี่ยนเพื่อไล่มือตี ผู้หญิงต้องแกร่งอ่ะอย่าอย่าเพิ่งไปนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูคนนี้ตีนี่ผู้หญิงแม่นแม่น ดูน้ำหมูตีลูกนี้กันนะครับปั้ง ดูทันไหมครับ เนี่ยเขาได้ตีแน่ๆลูกเสียเปรียบ เสียเปรียบหนึ่งลูกอะถ้าพี่จุ๋มเข้าเปลี่ยนได้หมด พี่จุ๋มต้องเปลี่ยนให้ได้ด้วยนะครับ อ๊าก พอดีมือพี่ลีเลย เปลี่ยนไม่ได้ฮะ คือเปตองระดับนี้มือตีฝ่ายเขาเขาก็ตีไล่ได้เขาถึงจะเปลี่ยนมาสองลูกเขาก็ไม่ได้สะทกสะท้านโอ้เสียมีตัดสินใจไล่ก่อนนะ ไล่ก่อนไล่ก่อน โอ้เกือบไม่โดนนะพี่ลีมีสองลูกอะ เลยไม่ได้ดูอะ แต้มแต้มแรกแต้มอะ แวบ เอานะครับ อ่ะดูนะครับ บัง เสียหนึ่งแต้ม เสียหนึ่งแต้ม
เห็นไหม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 
ดูต่อครับ สระบุรีเก้าเก้านำเจ็ดสี่เลยนะครับ ดูตัวดูแน่นแน่นกว่ากันนะ อ่าทีมสามคนถ้ามีคนหนึ่งหลวมมันมันจะพาให้ทีมเสียเปรียบ คู่ต่อสู้นะ ดูนะครับดูน้าเขาเข้ามาเข้าไปตองดี เขาไม่หลุดเลย ดูลูกนี้พี่จุ๋มเข้านะ เนี่ยตัวเปิดมือแรกเนี่ยสำคัญ มันจะเปลี่ยนกันได้ไม่ได้ หลุดหลุดนอกจากไม่เปลี่ยนแล้วหลุดโซนเยอะเลย ต้องดูลูกตี เขาจะตีบังคับเอาลูกจอดเป็นลูกเข้าได้หรือไม่ เท่าที่เห็นมาพี่ดำส่วนมากจะจอดนะ ดูนะครับโอ้ภาพนะเสียเปรียบสองลูกเต็มเป๊ะ พี่จุ๋มลูกนี้ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนเสียเปรียบสองลูกครึ่งนะ โอ้เปลี่ยนได้ด้วยฮะ อนุมัติเอ่อพี่ลีวนละ เอาเอาเอา จะหาตลับเม็ดละเปลี่ยนนะ ดูตะหมูตีก่อนนะครับ หาเรื่องจอดอีกแล้ว สระบุรีได้เปรียบได้เปรียบลูกครึ่งตอนนี้ ตอนนี้เหลือสามกับสี่ลูก แล้วในสนามมันมีอยู่สองลูก
เราชอบตัดล่างอยู่แล้ว
ถ้าดูลูกในมือได้เปรียบกันแค่ลูกเดียวนะฮะ
อ้าวฝนตก ลอยไปเลยโทษที
แต่ว่าถ้าดูดูลูกในสนามมันจะ เสี่ยหมีต้องบังคับจอดด้วยนะครับ ตีลูกนี้ เสี่ยหมีลอย อุ้ยตีเป้าเหรอครับ เออใช่ตีเป้าฮะไม่ตีเป้าไม่รอดนะ ลูกนี้ต้องโดนด้วยนะครับ ลูกนี้ต้องโดนด้วยนะครับ ปัง
เยี่ยม
วายไม่ออก <laughs> เอ้ย
ผมว่า
<laughs> ว้ายแต้มเท่าไหร่ก็
เขาเจ็ด
โอ้ เจ็ดเนี่ย เจ็ดเหลือสี่ในมือครับ พี่ดำเข้ามาตัดลูกนี้อาจจะได้เห็นอีกหนึ่งหัว ถ้าตะหมูตีจอดนี้ก็คือ จบ
ไม่จอ
จบตีถ้าตีจอด อ้าว ไม่โดน เดี๋ยวนะครับ
โอ้ยอย่าติดนะ
ถ้าตี
ติดเกม
ไม่ใช่ไม่ผิดจะติดเอาอ่ะเมื่อกี้
อ้าว ดูดูดูลีภูเจ็ดตี ถ้าตีถูกแล้วติดยังก็ยังเกมอยู่นะครับลูก
ไม่เกม
เกมสิมันเหลือตั้งสี่ลูก สี่ไง
สี่
นั่นไง
ยอมแล้ว
ได้สองมัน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 เกมอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันห่างนะ
เฮ้ยออกที่ไหนพี่ ไอ้วัสดุสนามพี่
มันไม่เหลือครับ เป็นแบบนี้พี่ลีเข้าออก ก็ สำหรับคู่นี้น่าจะจบที่หัวนี้ครับ ก็ใครแพ้ก็ลงไปตัดล่างอีกทีหนึ่ง ใครชนะก็ยังไม่ได้เข้ารอบนะครับ ชนะไปตัดบน แพ้ไปตัดล่างครับ
มีมีเอ็กอย่างเดียวพี่
ยังไม่มีใครตกรอบ ยังไม่มีใครเข้ารอบครับ